สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับกุ๊กเหมือนเดิม ซึ่งกุ๊กยังไม่หายป่วยนะคะ แต่ว่าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอ <laughs> ติดน้องหมาแบบสบายๆนะคะทุกคน <laughs> ใครมาดูใหม่ไม่ต้องตกใจนะ ทั้งเสียงทั้งหัวทั้งอะไรอย่างเงี้ยโอเค วันนี้กุ๊กจะมาทำเป็น topic ที่มันดูแบบ เอาเป็นเรื่องราวที่ทุกคนสามารถดูได้ละกัน เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ แต่บางคนก็ดูเป็นความรักได้นะคะ หัวข้อก็คือว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำเนี่ย คุณจะทำสำเร็จไหม นะคะ มาให้ไพ่ดูกันเนาะ กุ๊กไม่รู้ว่าแต่ละคนมี goal มีเป้าหมายอะไรนะคะ ฉะนั้นกุ๊กจะอ่านแบบกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีไพ่คำแนะนำให้ด้วยนิดนึงเนาะ ทีนี้วันนี้กุ๊กใช้วิสานนะคะ เป็นไพ่แม่มดน่ารักนะคะ เดี๋ยวให้เลือก3ใบ 3กองเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้อ่านยาวมากนะคะ แต่ว่าก็อยากมาลงให้ทุกคนเนาะ โอเค มา ใบแรกนะคะ Page of Swords Page of Swords ใบที่2นะคะ 10ถ้วย ใบที่3นะคะ Ace of Pentacles นะคะ เดี๋ยวกูให้ดูอีกรอบนึงเนาะ แล้วก็เลือกอันที่โซจึ้งที่สุดนะคะ Page of Swords ค่ะ 10ถ้วยค่ะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ เลือกจากภาพที่ดึงดูดที่สุดนะคะ ความหมายไม่เกี่ยวเนาะ ดูภาพที่ดึงดูดเราที่สุดนั่นจะเป็นดวงของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวกุ๊กจะขออนุญาตไปเริ่มที่คนกองแรกนะคะ ก็คือ Page of Swords นะคะ โอเค เรามาดูกันนิดหนึ่งว่าคนที่มาดูกองนี้นะคะ คุณเป็นใครได้บ้างเนาะ โอเค คุณเป็นใครได้บ้างคะคนกองนี้ คุณเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือ ในช่วงนี้คุณง่วงด้วย คุณขี้เกียจ คุณแบบ จะหลับแล้ว ทำงานก็จะหลับ หลับกลางวันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นฟีลนั้นที่กุ๊กเห็น คุณชอบอ่านหนังสือก็ได้ หนังสือการ์ตูน หนังสือนิยายได้หมดนะคะ หรือว่าบางคนเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ คือชอบรู้ อยากรู้นู่นรู้นี่ คุณก็ไปโรงเรียนเพิ่มอะไรเงี้ย ที่กุ๊กเห็น แล้วก็บางคนชอบสีเขียวนะ ที่กุ๊กเห็นนะ สีเขียวสีส้มอะไรเงี้ยได้นะคะ โอเค คุณเป็นใครได้บ้างอีก กุ๊กขอดูหน่อย คุณเป็นคนที่ ชอบใช้น้ำหอมก็ได้นะ คือเหมือนแบบคอลเลกชันน้ำหอมเยอะ หรือแบบ ชอบลองกลิ่นนู้นกลิ่นนี้อะไรเงี้ย เป็นคนชอบเครื่องหอมก็ได้นะคะ จุดธงจุดเทียนหอมอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะที่กุ๊กเห็น คุณเป็นคนที่ น่ารักอะคุณอาจจะมีพี่น้อง มีน้องชายหรือน้องพี่สาวหรืออะไรเงี้ยที่กุ๊กเห็นนะ คือมันเป็น energy ของ แต่กุ๊กว่าคุณน่าจะมีน้องอะ แบบเป็นน้องอะคุณอาจจะเป็นคนโตก็ได้นะคะ ประมาณเนี้ย แล้วก็คุณเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่นนะคะ ที่กุ๊กเห็น ชอบสะสมของอะมันเป็นภาพของคนเดี๋ยวดิ สะสมของข้างหลังเต็มไปหมดเลย น้ำหอมนู่นนี่นั่น บางคนสะสมไอ้เนี่ย อะไรนะ อาร์ตทอยอะ <laughs> เต็มไปหมดที่บ้านเลยอย่างเงี้ย <laughs> ขอดูหน่อย คุณเป็นคนที่ กุ๊กเห็นถึงคนที่มีความยุติธรรมนะ ไม่รู้ energy ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นแบบนั้น คุณเป็นคนที่ มักจะชอบทำสิ่งดีๆ ชอบทำบุญก็ได้ ชอบกรวดน้ำก็ได้ ชอบทำอะไรที่มัน เป็นสิ่งดีๆที่กุ๊กเห็นน่ะ ทำเป็นประจำ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วอะ เห็นน้ำที่มันเทแล้วเป็น infinity ปะ คุณเป็นคนชอบเรียน เห็นปะ กุ๊กว่าแหละ คุณเป็นคนชอบเรียนรู้อะ คุณเหมือนถ้าสมมติเจอเรื่องอะไรใหม่ๆ คุณก็อยากจะเรียนรู้ คุณสนใจ อะไรก็เติมคุณไม่หมดอะ มันอย่างเงี้ย มันเติมได้อีกเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ที่กูเห็นนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด แล้วก็กุ๊กว่า สมัย เขาเรียกว่าอะไรอะ ก่อนคุณที่จะมี ก่อนสมัยเด็กๆอะ คุณอาจจะแบบย้ายบ้านบ่อยก็ได้ อะไรเงี้ย บางคนเนาะ ทีนี้ค่ะ โอเค คำใบ้ตัวคุณเท่านี้แหละที่กูเห็นนะ ทีนี้ขอดูเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังพยายามเนี่ย มันจะทำสำเร็จไหมนะคะ อาจจะไม่ยาวมากนะคะ แต่ว่ากูก็จะตอบให้ชัดๆ ฟันๆ ไปเลยว่า มันมีเกณฑ์ไหมคะ ที่จะสำเร็จ สิ่งที่คุณจะพยายาม กำลังจะทำอยู่ มันจะสำเร็จไหม ขอไพ่ดูหน่อย ว้าว Nine of Swords กูเห็นถึงคนที่พยายามจริงๆนะ คุณพยายามมากนะคะ คุณชัดเจนในตัวเองในสิ่งที่คุณทำ คุณฝ่าฟัน คุณทำทุกอย่าง เห็นปะ กระโดดข้ามขอนไม้ แล้วก็ถือดาบ คือกูรู้สึกว่าคุณน่ะ กำลังมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่างจริงๆ แต่ละคนแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันเนาะ ที่กุ๊กจะบอกอยู่ แต่กุ๊กรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็รู้จังหวะเวลา คุณรู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำนะคะ คนกองนี้ Judgment คือกุ๊กรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะ ไม่รู้คุณทำอะไรนะ แต่ในวันหนึ่งอะมันจะเห็นผลมากเลยอะคือทุกคนจะเห็นคุณเรืองแสงเลยเห็นปะ คือกุ๊กรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำปุ๊บอะสักพักคุณจะเจอทางบางอย่าง ที่ชี้นำคุณ หรือคุณจะเจอความรู้บางอย่าง ที่มันเปิดโลกคุณ เจอสังคมบางอย่างที่มันเปิด เข้ามา กุ๊กเห็นแบบนั้น กุ๊กรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ มันกำลังจะ เหมือน ได้รู้ละว่า สิ่งสิ่งนี้มันจะสำเร็จไหมหรือสิ่งสิ่งนี้มันมีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางไหน นะคะ โอ้กุ๊กเห็นถึง energy ที่กุ๊กรู้สึกว่า ไม่ว่าเรื่องราวเนี้ยจะเป็นเรื่องอะไรถ้าเป็นในเรื่องของ งานกุ๊กเห็นว่า อะไรก็ทำคุณไม่ได้คุณเอาชนะได้หมดนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ กูขอดูหน่อย คือคุณน่ะต้องบอกก่อนนะคือกูเห็นแล้วว่าคือในชีวิตคุณเนี่ย มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือตอนเนี้ยคุณอาจจะมีคนที่คุณรู้สึกว่า ไม่ถูกชะตาหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะหรือว่าคุณกำลังมีปัญหาบางอย่างแหละที่คุณกำลังฝ่าฟันแต่ไพ่คุณอ่ะมันเหนือกว่าสิ่งเนี้ย ฉะนั้นกุ๊กทายว่าเรื่องที่คุณกำลังจะทำเนี่ยนะ คุณจะทำสำเร็จ คุณจะชนะ ถ้าคุณมีคู่แข่ง คุณชนะเพราะคุณได้ไพ่สเตรนนะคะ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ มีมังกรที่คุ้มครองนำทางคุณ ในภาพเนี้ยมันเหมือนเป็นบุญแหละเป็นเกราะเป็นอะไรบางอย่างที่คุ้มครองคุณอยู่ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องกลัวในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ กุ๊กเห็นว่าคุณจะชนะมันได้ไม่ว่าจะเรื่องความรักก็ตามนะความรักเนี่ยกุ๊กก็เห็นเลยว่า คุณจะเป็นคนที่ ได้รับความรัก จากเขาคุณจะเป็นคนที่ชนะละกัน คุณจะได้รับความรักจากเขาคุณจะ มีแฟนถ้าใครโสดเนาะ คุณจะมีแฟนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของงานกูก็เห็นว่า ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้อุปสรรคทุกอย่างมันจะ ดีขึ้นในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะเดือน ใครมาดูเดือนไหนก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ากุ๊กจะบอกว่าถ้าคุณมาดูเดือนนี้เนาะมันก็จะเป็น energy ของเดือนหน้านะคะที่มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะที่กุ๊กเห็น ฉะนั้นคนกองเนี้ยกุ๊กขอทายเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นพยายามทำอยู่ ให้ทำต่อไป นะคะให้ทำต่อไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นแสงเห็นสัญญาณบางอย่างนะคะ คุณจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ แน่นอนคนกองนี้นะคะ ฉะนั้นคำแนะนำจากไพ่อะจริงๆกูเห็นแล้วว่า จริงๆคุณเป็นคนสู้อยู่แล้วตามไพ่นะ ไพ่แนะนำว่า 1คุณต้องสู้ 2คุณจะต้อง มีความรู้อะไม่ใช่สู้ด้วยกำลังอย่างเดียว คุณจะต้องสู้ด้วยสติปัญญาด้วยนะ ที่กูเห็นนะบางคนถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าแนวทางที่คุณกำลังทำอะไรอยู่อะกุ๊กแนะนำให้คุณไปหาผู้รู้นะคะ ผู้ที่เขาแบบ ชำนาญด้านนั้นก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่นแหละคุณถึงจะชนะมันได้ คุณถึงจะ เอามันอยู่นะคะ แต่โดยรวมกุ๊กเห็นแล้วว่าคุณจะทำได้ท้ายที่สุดนะคะ คนกองนี้ยังไงก็น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับกุ๊กนะคะ ก็คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ กุ๊กยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวกุ๊กขออนุญาตไปต่อที่คนกองที่2นะคะ คนกองที่2ค่ะ คนที่เลือก10ถ้วยเนาะเรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าใครต้องการเช็คดวงกับกุ๊กนะคะ ก็มาเช็คได้เลยนะคะ มีโปรแบบคำถามเริ่มต้นที่39บาทนะคะ โอเค คนที่เลือก10ถ้วยค่ะ คนกอง2คุณเป็นใครได้บ้างคะ กุ๊กขอดูหน่อย คุณเป็นใครได้บ้าง ขึ้นไพ่ไปเถอะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว คุณเป็นคนฉลาดค่ะ กุ๊กเห็นถึง energy ที่คุณเป็นคนฉลาด ชอบทำบุญนะคะ คุณอยากแต่งงานด้วย คุณอยากใส่ชุดเจ้าสาวที่กุ๊กเห็นอะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ในเร็วๆนี้อาจจะต้องไปงานแต่งก็ได้นะ งานแต่งงานยินดีอะไรอย่างเงี้ย กุ๊กเห็นแบบนั้น คุณต้องการที่จะมีครอบครัว กุ๊กเห็นแบบนั้น คุณอยากมีลูก คุณอยาก นั่นแหละ กุ๊กเห็นว่าทางที่ชีวิตคุณ คุณอยากแฮปปี้อ่ะ ประมาณเนี้ยที่กุ๊กเห็นเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโชคชะตามากนะคะ มูเตลูอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย Destiny คุณเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็กุ๊กเห็นถึงว่า คนกองนี้มันเหมือนเป็นคำทำนายด้วยนะ ว่าชีวิตคุณที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดีเนาะ แต่เร็วๆนี้มันจะเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ คุณจะเป็นคนที่รวยมาก เฟื่องฟู ไม่รู้ใครมาดูนะกองนี้ แต่กูเห็น energy นั้นเลยอะ คุณจะเป็นคนที่รวยแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ทีนี้มา คุณเป็นใครได้บ้างอีก คุณเป็นคนที่เนี่ยชอบทำบุญเด่นมากที่กูเห็น คุณเป็นคนชอบทำบุญทำทาน คุณเป็นคนที่ ชอบดอกบัวก็ได้นะ ดอกบัวสีชมพู คุณชอบไปเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ยก็ได้ คุณชอบใส่ลุง ที่กูเห็น คุณชอบสีออกโทนชมพูม่วงอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนนั่นแหละ ชอบให้ความรู้คนอื่นก็ได้ ชอบสอน ชอบให้ความรู้ ชอบให้ของคนอื่น อย่างที่กุ๊กบอก คุณเป็นคนไม่เหมือนใครเลยอะ ตัว secret อะคุณเป็นตัว secret นะที่กุ๊กเห็น ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จไหมกูขอดูหน่อย จริงๆพลังงานไพ่ก็ค่อนข้างดีเนาะ Dash สิ่งที่คุณจะทำจะประสบความสำเร็จไหม ขึ้นเดทเลยฉันงงมาก <laughs> ขอขยายหน่อย สิ่งที่คุณกำลังจะทำ คุณจะประสบความสำเร็จไหม จริงๆคนกองเนี้ยกูเห็นเป็นในเรื่องความรักโคตรเด่นอะ <laughs> จริงๆ คือกุ๊กไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินอะ ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณต้องการที่จะมีครอบครัว ถ้าคุณต้องการที่จะมีความรัก ต้องการที่จะมีลูก เดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกับคุณ ไม่นานหรอกค่ะ ไม่นาน ให้คุณหมั่นทำบุญนะ ถ้าคุณอธิษฐานแล้ว อะไรแล้ว อะไรเงี้ย กูรู้สึกว่าไม่นาน ทุกอย่างมันจะประสบผลนะ แล้วก็คือถามว่า คุณจะประสบความสำเร็จไหมเนาะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ Five of Swords ก็เห็นถึงว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะ ในตอนนี้ อาจจะเป็นตอนนี้แหละที่ดู energy ก็เห็นว่ามันเป็นเดทอะ แต่มันเป็นเดทที่แปลกมาก ถ้าในเรื่องความรักกูรู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้วอะ มันเป็นคำที่ว่า เรื่องที่คุณกำลังหวังอยู่เนี่ย ทุกอย่างมันกำลังจะจบ โดยที่คุณน่ะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกอย่างกำลังจะจบ แล้วก็คุณกำลังที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ถ้าในเรื่องงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังเริ่มทำเนี่ยแหละ หรือคุณคิดจะลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กูรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ แม้แต่ในเรื่องความรัก ความรักเด่นมากกองเนี้ยกูบอกเลย <laughs> จะหลุดธีมก็ไม่ได้เลยนะ คือความรักกูเห็นว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบเร็วๆนี้นะคะ คือหมายถึงว่าเรื่องราวที่คุณต้องการรู้ หรือว่าถ้า ความรักความสัมพันธ์ที่มันดูมีหลายตัวเลือกหรืออะไรเงี้ย ที่มันยังดูไม่ชัดเจนอะ กูเห็นถึงว่าไพ่บอกว่า ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้วคนที่เขาเลือกอะ คือกุ๊กเห็นว่า คือขอโทษที่อึ้งอยู่นะ คือกุ๊กกำลังมองว่า ผู้หญิงคนเนี้ยคือใคร โอเค เดี๋ยวนะกุ๊กขอดูหน่อย สั้น โอเค อ๋อ โอเค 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 คือเอางี้ ความรัก ฟังนะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ชัดเจน ในอนาคตนะคะ ทุกอย่าง ไพ่บอกแค่ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ ให้เดินไปตามเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยแหละ ไปตาม ครรลองคองธรรมที่คุณกำลังทำอยู่ หมายความว่าอะไร หมายความว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ โชคชะตามันจะนำคุณไปจุดนั้น สมมติว่า แต่คุณต้องอยู่ในกฎแห่ง ความดีนะ ที่กูเห็นคือมันเป็นคนที่ทำบุญสุนทาน เป็นคนที่ อยู่ในกรอบอยู่ในธรรมอะไรเงี้ย คือถ้าคุณทำบุญทำแต่สิ่งดีๆ หรือว่าคุณขอร้องอธิษฐานเนี่ย เรื่องราวทุกอย่างมันกำลังจะจบก็ได้นะคะ ในอีกไม่นานที่กูเห็น แล้วก็ เรื่องที่คุณหวังไว้อะ คุณจะได้รับมัน นะคะ ทุกคนงงว่าคุณกุ๊กคือสรุปมันจะประสบความสำเร็จไหม คือมันประสบความสำเร็จนะคะ กุ๊กเห็นถึงว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่แฮปปี้ละกัน เอาอย่างนี้ละกัน คุณจะเป็นคนที่แฮปปี้ในทุกๆเรื่องที่คุณหวังหรือที่คุณกำลังทำอยู่ คุณจะเป็นคนได้รับเลือก อย่างเช่นถ้าคุณสมัครงาน เขาจะเลือกคุณ สมมติถ้าเขาไปสัมภาษณ์งานแล้วมีหลายๆคน เขาจะเลือกคุณ ในเรื่องความรัก ถ้าเขามีคนที่เขาคบกันมาก่อนอ่ะ เขาจะจบกับคนนู้นนะคะ แล้วก็เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือคำทำนาย หรือว่าถ้าเขามีตัวเลือกหลายๆตัวเลือก อย่างเช่นเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนอ่ะ คุณกุ๊ก เขาคุยไปเรื่อยเลยนู่นนี่นั่น สรุปสุดท้ายแล้วเขาไม่เลือกใครเลยสักคน เขามาเลือกเรานะคะ คือเอาง่ายๆอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ มันเป็นคำที่นั่นแหละคือเรานั่นแหละที่ประสบความสำเร็จที่กุ๊กเห็น คนอื่นๆอ่ะ ก็คือจะ ไม่ได้รับเลือก ก็คือจะเป็นเราที่ได้รับเลือกนะคะ ฉะนั้นคนกองเนี้ยก็ค่อนข้างชัด แต่ว่ากุ๊กเห็นว่า มันดูว่าคุณจะต้อง ดูเส้นทางมันก็ค่อนข้างยาวนานอยู่นะ คือเหมือนว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เปลี่ยนผ่านชีวิตคุณหลายรอบอะ คือกูเห็นถึงการจบบางอย่าง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบ อย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ที่กูเห็นอะ เปลี่ยนแปลงไปเลยอะไรเงี้ย นะคะ ฉะนั้นโอเค คนกองนี้เฟิร์มว่า คุณจะสมหวังนะคะ แต่ว่าจะไม่เหมือนคนกองหนึ่งนะ คนกองหนึ่งเขาดูทุลักทุเล แต่กองของเราอ่ะ มันเป็นคำที่ว่า คือคุณมีความสมหวังอยู่แล้ว ในปลายทาง แค่รอจังหวะ แค่รอเวลาเท่านั้นเอง ยังไงคุณก็สำเร็จ อันนี้คือเป็นประโยคของคุณในกองนี้นะคะ ฉะนั้น ก็อย่าลืมน้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็ ขอโทษด้วยที่เสียงป่วยนะคะ แล้วก็จะรีบหายเนาะ แล้วก็ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับกุ๊กนะคะ ก็คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวกุ๊กขออนุญาตไปต่อที่คนกอง3นะคะ คนกอง3ค่ะ คนที่เลือก8เหรียญ นะคะ8เหรียญ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ คน8เหรียญ อุ๊ย คน8เหรียญค่ะ คุณเป็นใครได้บ้าง ขอดูหน่อย คน8เหรียญ วันนี้ไม่ได้อ่านแบบ แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเสียงมัน <laughs> หัวเราะไม่ได้ <laughs> โอ๊ย เนี่ย พอหัวเราะแล้วมันจะไอทุกคน โอเค โอเค มา คน8เหรียญ คุณเป็นใครได้บ้างครับ ว้าว คุณเป็นคนกอง2 <laughs> คนกอง2แอบมาฟัง คุณเป็นคนที่ กุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่า คุณเป็นคนที่ ทำไมคิดนานจังขอดูหน่อยนะ โอ้ แปลกมากเลย energy คนกองนี้ ไม่รู้ว่าใครมาดูกุ๊กนะ ขอดูหน่อย มันมีคน แปลกๆมาดูกุ๊กจริงๆด้วยวันเนี้ย Seven of Swords ไม่รู้คุณเป็นใคร แต่ว่าคือ energy ที่กุ๊กเห็นอ่ะ อันหนึ่ง คุณเป็นคนที่ เกิดมาในครอบครัวที่ดูแบบ สมบูรณ์ก็ได้นะ คืออย่างเงี้ย คุณเกิดมาในแบบที่คุณได้รับความรักความสุขมาแฮปปี้อย่างแน่นอนที่กุ๊กเห็น คุณอาจจะมีแม่ คุณอาจจะมี ถ้าคุณมีแม่คนเดียว คือแม่คุณรักคุณมาก ถ้าคุณมีพ่อคนเดียว พ่อก็รักคุณมาก หรือบางคนแบบมีครอบครัว คือกูเห็นถึงว่าคุณเป็นคนที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่ละกัน แล้วก็ คุณเป็นคนที่อาจจะเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ แล้วคุณหย่า แล้วคุณเลิก กูเห็นแบบนั้น บางคนมีครอบครัวมาแล้วอะ มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็ <coughs> คุณเป็นคนที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณพบเจอ soulmate ของคุณ เจอคนที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยคุณชอบจังเลยคุณรักจังเลยอะคนคนนี้ โดยที่ผ่านมาชีวิตคุณแบบอาจจะแบบเจอคนความรักที่ไม่ดีมาก็ได้ที่มันคือชีวิตคุณพังไปเลยอะกูเห็นแบบนั้นอะนะคะ แล้วคุณเป็นยังไงได้บ้างอีกอะถ้าเป็นแบบตามนิสัยอะนะกุ๊กว่าคุณเป็นคนที่ชอบดอกไม้ก็ได้นะที่เห็นชอบความสวยงามอย่างนี้ละกัน หรือคุณชอบไปที่ธรรมชาติที่มันมีดอกไม้สวนดอกไม้ ชอบไปแบบสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่กูเห็นนะชอบไปเที่ยวธรรมชาติอะไรเงี้ยน้ำตกอะไรได้หมดเลยนะ คุณเป็นคนที่อาจจะกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าที่กูเห็นนะคุณไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่ที่กูเห็นนะแบบอยู่ห้องหรือว่าอยู่ห้องทำงานหรืออะไรเงี้ยก็จะวางอะไรแบบคือหมายความว่าบ้านโดยรวมอ่ะก็เป็นระเบียบแหละสวยแต่ว่าถ้าเป็นโต๊ะทำงานที่เราทำงานหรือว่าเป็นมุมที่แบบใช้บ่อยๆอ่ะมันจะเละมันจะรกมากเลยที่กูเห็นนะวางสเปะสปะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะกองหนังสือกองงานกองเอกสารอะไรเงี้ย feel นั้นเนาะแล้วก็คุณเป็นคนที่กูเห็นถึง energy ที่ว่าคุณในช่วงนี้คุณอยากสวยขึ้นคุณอยากดูดีขึ้นคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองละกันเอางี้ละกันเนาะโอเคมาเรามาดูนิดนึงว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจพยายามทำอยู่เนี่ยจะสำเร็จไหมเนาะซึ่งแต่ละคนนะคะเรื่องก็จะไม่เหมือนกันนะบางคนเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะแต่กุ๊กจะอ่านให้โดยรวมว่ามันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จไหมเนาะโอเคว้าวไพ่ชมนะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนี่คุณเก่งมากคุณมุ่งมานะมากกุ๊กเห็นว่าคุณตั้งใจทำมันมากๆด้วยแล้วเวลาคุณทำอะไรคุณจะมีความชำนาญในการทำสิ่งนั้นกุ๊กเห็นว่าคุณทำเก่งมากคุณบางคนในที่เนี้ยกุ๊กเห็นว่าเป็นในเรื่องของงานนะหลักๆคนกองที่สองเขาจะเป็นความรักแต่ของเราเนี่ยกุ๊กว่ามันเน้นในเรื่องงานนะแต่ความรักก็มีแหละแต่หมายความว่างานเป็นส่วนใหญ่โอ้ยคนกองนี้พูดเลยนะสิ่งที่คุณคิดลงมือทำทั้งหมดอะสำเร็จล้านเปอร์แล้วในเรื่องเนี่ยในกองนะกูเห็นถึงเป็นในเรื่องงานซะส่วนใหญ่เนาะสิ่งที่คุณคิดทำโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ยที่คุณกำลังจะทำอะคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรคุณจะมีผลงานที่โดดเด่นคุณจะมีชื่อเสียงสิ่งที่คุณทดลองทำนู่นนี่นั่นที่โอเห็นเนาะที่ผ่านมาแล้วคุณดูตั้งใจทำมาก มันจะประสบความสำเร็จอะที่กุ๊กเห็นนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จอะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังได้อีก แล้วคุณก็คิดต่อยอดไปอีก คือเหมือนคุณทำไปเรื่อยๆต่ออีกอะที่กุ๊กเห็นอะ แต่ว่า คือตอนนี้มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ว่าคุณอะรู้สึกว่า เอ้ย อะไรอะคุณรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันจะเป็นไปได้ไหม หรือว่าทำสิ่งนี้ดีไหม เอาอันนี้มา mix กับอันนี้ดีไหม เอาอันนี้มาจับโปรอันนี้ดีไหม หรือว่าแบบทำอันนี้ดีไหม ลองทำอันนี้ดีไหม อะไรเงี้ย เป็น feel นั้นที่กูเห็น ทีเนี้ยตามไพ่ขึ้นเนาะ The Devil ขึ้นมา ขอดูหน่อยคืออะไร Chariot โอเค กุ๊กเห็นแค่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณทำดีแล้วนะ ไพ่ชมแบบนี้นะ สิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะ ที่ผ่านมาคุณทำดีแล้ว คุณเก่ง คุณฉลาด คุณเป็นคนที่แบบเก่งมาก แต่ว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันติดขัดจังเลย อาจจะด้วยถ้าเรื่องงานมีหัวหน้า นู่นนี่นั่น หรือว่าคนที่ใหญ่กว่าคุณ หรือว่าอะไรเงี้ย มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหรืออะไรเงี้ย คือไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่า กุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่า กุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่า คือคุณมันจะมีคนมาช่วยคุณ เอาอย่างนี้ละกัน กุ๊กเห็นถึงคนจะมีคนมาช่วยคุณน่ะ ไม่รู้ใครนะคะ ในเรื่องนี้ ให้มันดูประสบความสำเร็จมากขึ้น บางคนกุ๊กเห็นว่าเด็กกว่า บางคนกุ๊กเห็นว่าโตกว่าคุณนะ มันก็เลยเป็น energy ที่ว่า กุ๊กเห็นว่าถ้ามีคนมาช่วยเหลือคุณน่ะ เรื่องราวเนี้ยมันจะไปได้ ฉะนั้นถ้าคนทำงาน คุณต้องมีคนที่ช่วยคุณคิดอะ ช่วยคุณทำ มันถึงจะประสบความสำเร็จ คือมันหัวเดียวกระเทียมลีบไม่ได้อะ ที่กุ๊กเห็นเลยอะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ กุ๊กเห็นว่า สิ่งที่คุณทำทุกอย่างอะ มันดีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันยังมีอุปสรรคอยู่ที่กุ๊กเห็น คุณทำอะไรไม่ได้ ที่กุ๊กเห็นนะคุณทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะทำนะ ที่กุ๊กเห็นนะ ตอนนี้คุณยังทำอะไรไม่ได้หรอก ไพ่บอกแบบนี้ ฉะนั้นถ้าในเรื่องความรักถามว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม คนตรงนี้กูบอกเลยความรักไม่ work <laughs> ไพ่บอกว่าพักก่อนนะเรื่องความรัก คนกองนี้ไม่ work เลยความรัก คุณต้องไปมุ่งงานแล้วแหละ มุ่งงานมุ่งเรียน คนกองนี้ชัดเลยอะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและก็การเรียน คนกองนี้นะ แบบโดดเด่นเลยอะ แล้วก็เงินจะเข้าฉ่ำๆเลยนะ คนกองเนี้ย ฉะนั้นรับ energy ดีๆไว้นะ คนกองเนี้ย ไพ่บอกว่านั่นแหละ ในเรื่องความรักไม่ work นะ ไปงานเงินเลย จะประสบความสำเร็จมาก แต่อย่างที่กุ๊กบอกอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาด้วยนู่นนี่นั่น หรือว่าคุณกำลังจะเจอกัลยาณมิตรเนี่ยแหละที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ มันจะดูมีคนที่จะเข้ามาแล้วก็ ทุกอย่างมันจะดูเคลียร์ขึ้นนะคะ ฉะนั้นคนกองเนี้ยก็อย่าลืมน้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอกุ๊กนะคะ ก็คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ